พี่ครับกิจกรรมนี้ใช้กี่คูปองอ่ะ
พี่มีตารางในการสุ่มให้
แล้วถ้าวงแหวนไม่ดีล่ะคะพี่
พี่ก็มีสรุปให้ ไม่ว่าจะกิจกรรมไหน ใหม่หรือเก่า พี่มีสรุปให้หมด สนใจเติมเกม คลิกเลย tenkotiisshop นะจ๊ะ
รีวิววงแหวนสีทองต้องการหนึ่ง skin ต้องสุ่มทั้งหมดกี่ครั้งวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนี้ก็มาบ่อยมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่ากิจกรรมนี้ใช้กี่คูปองนะครับโอเคนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งโอกาสออกของมันคือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จำนวนที่ต้องใช้แลกจะต้องใช้แลกทั้งหมด ยี่สิบสอง อันแรกกับ สี่สิบแปด อันแรกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกนี้ทุกคนส่วนลดก็คือพวกส่วนลดของคัมภีร์พิเศษนั่นเองนะครับนี่เราสามารถเลือกซื้อได้นะส่วนตัวแนะนำเป็นอ่านี่ทุกคนแพ็คห้าสิบชิ้นนะครับผมก็จริงๆถ้ามันมาลดราคาอย่างเงี้ยถ้าคุณมี คูปองเหลือคุณก็ซื้อไว้ได้นะแต่ว่าถ้าคุณใครอยากให้คุ้มๆเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ Valor Pass ทุก season นะครับจะได้ season ละประมาณ เก้าสิบ อันเลยนะครับคุ้มมากอันนี้คุ้มสุดๆไปเลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรามาสรุปกันเลยสมมติคุณต้องการของรางวัลนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด สี่สิบแปด อันแรกนะครับต้องสุ่มทั้งหมด หกสิบสอง ครั้งหรือว่า สามร้อยสิบ คัมภีร์พิเศษต่อไปต้องการของรางวัลนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบสอง อันแรกต้องสุ่มทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งหรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัมภีร์พิเศษนั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่สุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มี skin ที่ผมอยากได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า skin ไอริกับ skin ของเรียน่าเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็น skin ที่ เปลี่ยนสีจาก Ultimate มาเนี่ยนะฉะนั้นก็ขออนุญาตไม่สุ่มแล้วกันนะครับผมก็จริงๆเนี่ยอยากจะเก็บคัมภีร์พิเศษไว้ใช้กับกิจกรรมที่มันคุ้มๆจริงๆมากกว่านะครับจริงๆเนี่ยผมก็สุ่มมาแทบจะหลายกิจกรรมแล้วนะนะทุกคนคงจะรู้ว่าผมเนี่ยสุ่มแบบ ตาเหลือกตาปื้อขนาดไหนนะครับก็ขออนุญาตแล้วกันเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีพวก skin ใหม่ๆมาเนาะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะสนใจเติมเกมมาคลิกเลยเทลที่ช็อปไว้เจอกันคลิปหน้าเจอนะผมบ๊ายบายเด้อ